ข้าวหน้าไก่ผักบุ้งค่ะ วัตถุดิบมีเป็นไข่ไก่2 ฟอง สะโพกไก่หั่นเป็นชิ้น ข้าวสวย หอมใหญ่ ผักบุ้ง และน้ำมันพืชค่ะ ส่วนเครื่องปรุงมีเป็นน้ำปลา ซีอิ๊ว น้ำซุป หรือถ้าไม่มีน้ำซุปก็ใช้เป็นน้ำเปล่า ก็ได้ค่ะ อย่างพาร์ทใช้เป็นน้ำเปล่าค่ะ โชยุและมิรินค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราจะมาหมักสะโพกไก่ค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมแค่ซีอิ๊วกับน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำมันแล้วรอให้น้ำมันร้อน ใส่หอมใหญ่ผัดจนสุก ไม่ต้องผัดนานนะคะ เดี๋ยวไหม้ใส่ไก่ลงไปแล้วผัดให้พอสุก ผัดแค่แป๊บเดียวก็พอค่ะ ให้สีมันเปลี่ยน พอผัดไก่จนไก่เปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีน้ำตาลอ่อน ให้ใส่น้ำซุปหรือน้ำ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวต้องคนนาน ตามด้วยโชยุ และมิริน คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะเริ่มแห้งนิดหน่อยค่ะ ใส่ผักบุ้งลงไปเมื่อน้ำเริ่มแห้งแล้วผัดจนสุกค่ะ รอให้ผักบุ้งเปลี่ยนสีจากสีอ่อนเป็นสีเข้มค่ะ หลังจากผักบุ้งสุกแล้วปรับไฟให้เบาที่สุดค่ะ ตีไข่ ราดไข่ที่ตีแล้วลงในกระทะ รอแป๊บหนึ่งแล้วปิดแก๊ส ถ้าชอบไข่สุกๆ ให้รอจนกว่าไข่จะสุกก่อนแล้วค่อยปิดแก๊สนะคะ นำไข่ไปราดบนข้าวสวยได้เลยค่ะ ให้คุณแม่ช่วยพอดีมันร้อน ขั้นตอนสุดท้ายแต่งด้วยผักบุ้งนิดหน่อยค่ะ นี่คือผลงานจากการทำงานของพัดค่ะ หลังจากเราทำอาหารเสร็จแล้วเราจะมาชิมอาหารกันนะคะ รสชาติข้าวหน้าไก่ของพัดมีรสชาติหวานนิดหน่อยจากหอมใหญ่และไก่ที่กินเข้าไปมีรสชาตินุ่มๆค่ะ อร่อยมากเลย พัดให้คะแนนตัวเอง 10 เต็มเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ